สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะขอพูดหนึ่งล็อกเก็ต ที่จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่สุดยอดเรื่องมวลสาร มีไม้โลงเก่าของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาผสมใส่เป็นมวลสารในรุ่นนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟัง แต่ก่อนอื่นที่เราจะฟังเรื่องราวทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ พี่ๆน้องๆท่านใดนะที่อยากจะฝากประสบการณ์นะสามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทอง กดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ และเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเราตอนนี้เราได้เปิดเพจขึ้นมาใหม่แล้ว ชื่อเพจว่าร้อยเรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองนะก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะในเพจก็จะมีคลิปวิดีโอนะปล่อยให้ดูกันนะครับนะใครที่กลัวหาไม่เจอก็ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วทั้งลิงก์ Facebook ของผมแล้วก็ลิงก์เพจของผมนะครับ มามาดูที่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามเรียกทรัพย์โชคลาภ จัดสร้างโดยวัดหัวเด่นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับนะแล้วเขาจะมีใบฝอยนะหรือใบแนบนะครับนะหรือพูดง่ายๆว่าเป็นใบกระดาษเล็กๆนะครับนะมาด้วยและในนั้นอาจจะเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับมวลสารที่ใส่ลงไปว่ามีการใส่มวลสารอะไรลงไปบ้างแต่ก่อนอื่นเราไปดูล็อกเก็ตก่อนล็อกเก็ตผมบอกก่อนนะว่ามีหลายสีนะแต่ว่าวันนี้ผมได้มานะครับนะเป็นสีนี้เลยสวยงามมากนะครับนะเป็นล็อกเก็ตพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลนั่งเต็มองค์นะครับด้านหลังจะเป็นมวลสารนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับนี่มีมวลสารมีตะกรุดมีผ้าจีวรนะครับนะสวยงามเป็นอย่างมากและเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะความหนาของมวลสารที่เขาอัดใส่ลงมานะบอกได้เลยว่ามวลสารเยอะมากเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมเคยเห็นเมื่อในอดีตนะและผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้มานะครับนะก็ถือว่าเป็นโชคดีมากที่ได้มานะก็จะได้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูด้วยนะครับนะใครที่ได้ล็อกเก็ตรุ่นนี้มานะครับนะก็จะมีใบฝอยนะหรือใบแนบที่ผมพูดให้ฟังให้ฟังไปในใบนั้นนะจะมีรายละเอียดนะเขียนถึง มวลสารทั้งหมดที่ใส่ลงมาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะว่ามีมวลสารอะไรบ้างใส่ลงไปแต่เจ็ดอย่างที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นมวลสารหลักที่ใส่ไปแต่เขาจะมีมวลสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยใส่เข้ามาอีกนะครับอันนี้คือเจ็ดหลักเลยนะครับนะที่เป็นมวลสารในวัตถุมงคลรุ่นนี้แต่บอกก่อนนะว่าเขามีหลายสีนะนะวัตถุมงคลรุ่นนี้มีหลายสีมีหลังหลายแบบนะที่ผมเคยเปิดดูในหนังสืออันนี้ผมได้มานะครับนะเอ่อยังไม่มีรายละเอียดข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสีนะหรือจำนวนการสร้างทั้งหมดวันนี้ผมขอมาพูดเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องมวลสารที่ใส่ลงไปก่อนนะครับนะอ่ะมาเรามาดูมวลสารที่หนึ่งก่อนเลยนะผ้าพรมรองสรีระในโลงแก้วก็คือเป็นผ้าพรมที่รองสรีระสังขารหลวงพ่อกวยชุตินทโลในโลงแก้วนะเขาได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็นำเอ่อผ้าพรมตัวเนี้ยนะครับนะมาเป็นมวลสารนะครับนะหนึ่งนะสอง ไม้โลงเก่าหลวงพ่อนะในใบเขาจะเขียนแค่นี้นะว่าไม้โลงเก่าหลวงพ่อนะก็คือหลวงพ่อกวยนะก็เป็นไม้โลงเก่านะครับนะที่เขาได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอาไม้ตัวนี้มาทำเป็นมวลสารสามมวลสารรวมศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อย แปดอย่างหลวงพ่อ นะครับนะก็คือเป็นมวลสารของหลวงพ่อกวยชุตินทโลหนึ่งร้อยแปดอย่างเอามารวมกันนะครับสี่ ผงพุทธคุณหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง ก็ถือว่าสุดยอดเกจิคณาจารย์นะผมบอกเลยว่าชื่อนี้พูดไปไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับห้านะชานหมากหลวงปู่เปืองวัดราชยาวจังหวัดนครสวรรค์นี่ก็สุดยอดนครสวรรค์เหมือนกันนะอีกหนึ่งท่านนะ หกผงอิทธิเจหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะสุดยอดเกจิคณาจารย์เพชรบุรีเลยนะผมว่าหลายๆคนรู้จักเพราะว่าในช่วงยุคที่ท่านมีชีวิตอยู่นะโหโด่งดังเป็นอย่างมากวัตถุมงคลของท่านนะได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่นะครับแล้วก็เจ็ดสุดท้ายเลยผงเกสรหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาโอ้โหสุดยอดเกจิคณาจารย์นี่คือเจ็ดอย่างนะครับนะเจ็ดอย่างที่เขาเขียนลงมานะในใบแนบหรือใบฝอยนะครับนะให้เราได้รู้ว่ามีมวลสารอะไรบ้างสำคัญสำคัญที่เขียนอยู่ด้านหลังนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งล็อกเก็ตที่น่าสนใจถ้าเกิดใครชอบเกี่ยวกับเน้นมวลสารเยอะๆนะครับนะแนะนำเป็นรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลดีๆแล้วกันนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลย้อนยุคที่เรามาแนะนำกันนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าได้ข้อมูลรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับล็อกเก็ตนี้มาผมจะมาทำให้ดูเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ